สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้เจ๊นงสิมาลำให้ฟังนะคะ กลอนลำที่เจ๊นงสิลำนี่เป็นกลอนลำของอ้ายมหายศเนาะ อ้ายมหายศพาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆ เพิ่นแต่งให้เจ๊นงลำนะคะ เพื่อนๆ มาฟังเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อ้ายมหายศที่แต่งกลอนลำให้น้องได้ร้องเนาะ เนาะอ้ายเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ตามมาฟังเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าสิเป็นแบบใดนะคะ พนมกรวอนว่าอ้ายได้มาลำนำทุกท่าน ฝากไว้แน่เด้อผลงาน บ้านหลังคาน้อยน้อยคอยได้แม่นหำฮอน คืนนี้ตอนฟ้าแจ้ง แสงส่องได้ในแววดง ซื่อเจ๊นงสไตล์เสียง สำเนียงลำสลับฟ้อน นามพระกรคนจังสี นามมณีนั้นเป็นซื่อ บุรีรัมย์เด้อบ่อนบ้านถิ่นฐานโกปราสาทหิน ศิลปินพระคุณท่านที่มาเบิ่งการแสดง เป็นแฮงใจโคกประโด อังเวทีกว้าง ดวงไฟแสงสีเหลื่อมขึ้นเวทีสีสง่า ฝากพ่อลุงแม่ป้าเหลือล้นอังสนาม ที่มาบ่มองข้าม ตามกระแสเคียงเสริมส่ง ปรับปรุงตรงนี้นั่นเจ๊นงสู้แม่นบ่ถอย ฟ้อนแสดงกะบ่ด้อยลีลา ลาดเหลือขยศ อ้ายมหายศเป็นคนเขียนแต่งกลอนบ่มีย้าน ฝากผลงานไว้นำเจ้า สิอดเอาให้ทางของ ฝากนำเด้อพี่น้องให้จำไว้แม่นจื่อเอา กำลังใจให้เจ้าเว้าส่งเสนอเสียง ฝากสำเนียงลอยหาสิส่งมาดอกทางพี่ เผยว่าจีสิลงแล้วเสียงแจ้วแจ้วมาอ้อนตอ ฝากนำแม่และนำพ่อ ให้ซอยเชียร์สไตล์กลอง เจ้นงน้อง สิบ่ลืม สิบ่ลืมพระคุณท่าน ค่ะ ฝากนำด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เจ้นงแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ เข้ามาฟังเบิ่งนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงของอ้ายมหายศเพิ่นแต่งให้เจ้นงร้องนะคะเพื่อนๆ เจ้นงก็ยังบ่ได้ฝึกมากดอกค่ะ ร้องอยู่สองสามรอบนะคะ ก็เลยอยากร้องลงให้เพื่อนๆ ฟังเบิ่งเนาะว่าเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวตามต่อคลิปหน้า EP หน้านะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ